อ้าวธนพร ไหนบอกไปกรุงเทพกับยายไง
หนูไม่มีรถไปค่ะ
เอ้าทำไมอะคะ
มันมีแต่รถป.1 กับป.2 หนูอยู่ป.6 แล้ว เลยไม่มีรถไปค่ะ
ประวัติการทำงานของคุณน่าสนใจมากเลยค่ะ ทางบริษัทเราต้องการร่วมงานด้วย แต่เอ๊ะข้องใจตรงเนี้ยค่ะ ที่เคยมีประวัติอาชญากรรม
อ๋อ พอดีผมไปสมัครงานมาแล้วที่หนึ่ง แต่เขาไม่รับ ผมเลยยิงทิ้งเลย
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยค่ะ เจอกัน8 โมงนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ เอาออมออมจริงด้วยอุ้ยเป็นไงบ้างทำงานทำการอะไรอ่ะ
อ๋อ ทำธุรกิจการบินกับที่บ้านน่ะ
อุ้ยเลิศเนาะเป็นเจ้าของสายการบินเลยเหรอ
อ๋อเปล่า ขายตั๊กแตนทอด มาช่วยอุดหนุนหน่อยสิ
ช่วงนี้เป็นหลงหลงลืมลืมๆไปหาหมอหมอให้ยามากิน ตอนนี้หายแล้ว
อ๋อ อาการหลงหลงลืมลืมๆนะบอก
บ่ยานั่นล่ะหายแล้วจักหลงว่างไม่ใส่
คนไข้เป็นหวัดนะคะ เอายาลดน้ำมูกไปกินนะคะ
ไม่มีรสอื่นเหรอคะหมอ ดิฉันไม่กล้ากินรสน้ำมูกค่ะ